ตลาดสดพระราม ร่วมด้วยช่วยขายโดย ตู้เย็นมิตซูบิชิอิเล็กทริก ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนส์ พริกไทยตราไร่ทิพย์
เมนูต่อไป
ค่ะ
เมนูต่อไป
สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งไส้กรอกค่ะ
กรอกไหม
น้ำมันทานตะวันค่ะ
อาดามันทันตะวันขอดูอินสตาแกรมของพี่ป๋อนะ ตอนนี้โอ้โหคน follow มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียว
อันนี้
หนูเห็นคน follow พี่เยอะมากแต่ว่าพี่
ไม่มีใครสนใจ ครับ
follow อยู่แค่คนเดียวเองอะที่ follow เขาอะ
จริงป่ะ
คนคนนั้นคือ
พี่เอ
สร้างภาพ ฉันว่ามันต้องมีอีกเครื่องหนึ่ง
อีกอันมันต้อง follow ผู้หญิง
มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากผัวฉันหรอก
follow อะไรผัวเธอ follow อะไร
พี่
ตามเช็คตามเช็ค
ผมจะบอกงี้ฮะว่าบางทีแล้วเนี่ย เราอยู่ในโลกของข้อมูลมันเยอะเกินไป ผมไม่ได้รู้สึกอยากจะเสพว่าใครมันจะไปญี่ปุ่น
ใครจะไปไหนทำอะไร
เฮ้ยมึงจะกินสปาเกตตี้ไข่ปลาคาเวียร์มันก็เรื่องของเขาอะบางครั้งผมรู้สึกว่าทำให้เราเกิดกิเลสเราก็เลยรู้สึกว่าเราตามภรรยาเราคนเดียวนะมันชัดเจนที่สุดแล้วเพราะเราจะได้รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่
อ้าวทุกคนเตรียมอ้าวทุกคนเตรียม
เอาเดี๋ยว
ไม่มีใครสนใจ
เดี๋ยวให้คุยเรื่องเอ๋ไม่สวยดูนี่ก่อนไส้กรอกจนบวมแล้ว
เราจะผัดไส้กรอกนะคะไส้กรอกจนสุกแล้วนะคะเราจะใส่พริกแห้งพริกแห้งจากโคราชเหมือนกันนะแต่จะเป็น
แม่คุยเรื่อง IG พี่ป๋อเพลิน พี่อ้อบอกสนใจสปาเกตตี้กันด้วยค่ะ จากนั้นก็ผัดเส้นสปาเกตตี้ให้หอม น่ากินปรุงรสด้วยซอสปรุงรส
นี่ดูการคนครับผม
แต่ละคนนะคะเราก็
เกรงใจกระทะเลย
เคล็ดลับมันอยู่ตรงการใส่กระเทียมเนี่ย
อยู่ตรงการใส่กระเทียมหมายถึงว่า
กระเทียมต้องใส่ทีหลังใช่ไหมครับ
ใช่ไม่อยากจะบอกเลยค่ะ
ทำไมครับ
ไม่ใส่ทีหลังเพราะกระเทียมจะได้หอมไหมคะบางคนเข้าใจผิดคิดว่า
ปกติเขาจะเจียวกระเทียมไป
ใส่กระเทียมก่อน
คนจนเส้นแห้งก็ใส่โหระพา ผัดให้สุกหอมเข้ากันค่ะ ตักใส่จานสวยงามน่ากินทีเดียว
แล้วมีใครสนใจสปาเกตตี้ที่พี่สาวผมทำบ้างหรือเปล่าครับ
อยู่นี่อ้าปากให้มันดู กินไปแล้ว
โอ้เหนื่อยจุง
สปาเกตตี้ฮอทดอกพี่อร่อยมาก
ทำไม IG พี่ต้องมีอเล็กเล็กมาช่วยเราเร็วๆแล้วก็มีบอยบอย
เวลามีละครของใครเนี่ยอย่าโปรโมทแต่ละครของตัวเอง คือให้พวกเราน่ะช่วยเหลือกันรายการสมมติรายการนี้รายการใหม่ก็ต้องมาดูนะครับ ตลาดสดพระรามสี่ไม่ว่าใครจะ
ทุกคนช่วยกัน
ช่วยกันเขาเรียกว่าอะไรเราอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวช่อง 3
น้องๆก็เลยช่วยให้
ในระหว่างที่คุยเรื่อง IG พี่ป๋อก็มาทำปีกไก่ทอดเกลือ กรอบนอกนุ่มในกันดีกว่าค่ะ ขอบอกพี่ป๋อมีเคล็ดลับเพียบ
สาเหตุที่ว่าที่ให้มันเดือดอย่างนี้ก็เพื่อที่จะ
ต้องคนค่ะไม่ต้องคนค่ะ
ไม่ต้องคนค่ะปล่อยมัน
ไม่ต้องคนจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
พี่ก็มายืนข้างสิแล้ว ไปยืนทอด
ไม่พี่
ไปยืนทอด
พี่กลัวน้ำมันกระเด็น
ก็พี่ไปทอดสิ
ที่ทอดตอนน้ำมันเดือดๆคือน้ำมันเนี่ยนะฮะมันกลับกลายจะทำให้น้ำที่อยู่ในไก่ออกมาครับแล้วน้ำมันไม่เข้าไปก็ทำให้เกิดการกรอบนอกนุ่มในอย่างแท้จริงครับผม
เราไม่อมน้ำมันเราไม่อมน้ำมัน
อันนี้คิดเองเหรอ
ถามเข้ามาครับผม
สมกับเป็นเจ้าของร้านจริงๆค่ะคุณรู้ทุกเรื่องแต่ทำไม่เป็นค่ะรอจนไก่สุกเหลืองกรอบก็เสร็จแล้วล่ะค่ะไก่ทอดเกลือน่ากินมากๆ
ท่านผู้ชมครับพอถึงมือผมก็จะเป็นยังไงครับผม เสร็จแล้ว
โอ้ยพี่ป๋อคือที่ร้านพี่ปล่อยให้ลูกมือช่วยไหมคะให้ลูกมือทำ
จริงๆมันจะมีลูกศิษย์พิเศษอยู่คนหนึ่งค่ะที่เราบอกทั้งหมดและสอนทั้งหมด
ไม่กลัวคนนั้นเอาออกไปเปิดร้านอื่นเหรอคะพี่
ไม่กลัวค่ะเพราะว่า
ฉีดยาแล้ว
ให้สาบานไว้เลย
เขาสาบาน
จุดธูปต่อหน้าไฟเนี่ยแล้วก็บอกว่าจะไม่เอาสูตรไปใช้ที่อื่นแต่ถ้าจะเอาออกไปประกอบอาชีพนะคะหากินด้วยตัวเองหรือเลี้ยงครอบครัวเนี่ยพี่ให้ได้เลยค่ะ
คือ
มาบอกก่อนอย่างน้อยต้องบอกกล่าวสักนิดนึงเพราะว่าฝ่ามันจะเป็นสูตรวันนี้นะคะมันต้องใช้เวลาค่ะ
มีอันนึงพี่หมอลูกน้องทุกคนให้ใจหมดเลย
พี่จะเปรียบเสมือนพี่เป็นคนครัวทีมครัวและทีมด้านนอกพี่ก็ คุกงานอยู่กับทุกๆคนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นแม่
เป็นทุกอย่าง
ดูแลทุกอย่าง
รู้ไหมทั้งคู่ว่าลูกน้องพูดถึงเรายังไง
รู้ไหมคะ
เรามีมาให้ดูอ่ะไปดู
กันค่ะ
พนักงานเขาก็ค่อนข้างจะเนียบนิดนึงครับก็จะมาตรวจโดยเฉพาะแบบ สเต็กหรือว่ากาแฟเขาก็จะมาชิมว่าเป็นไงกาแฟยังเหมือนเดิมไหมเขาจะชอบทานกาแฟดำก็ เก่งครับเก่งทุกครั้งที่ชงเหมือนกันครับ
รักร้านยังไงก็รักพี่แบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะดูแลร้านเหมือนดูแลเป็นบ้านของเราเองเนี่ยค่ะหล่อมันในทีวีเลยค่ะ
ต้องบอกว่าร้านนี้เขาอยู่กันแบบพี่ๆน้องๆแม้กระทั่งแม่ครัวก็สอนกันจนเก่งทั้งที่อายุยังน้อย
เขาก็ถามว่าอยู่กับพี่ได้ไหม ใจกับพี่ไหมอะไรแบบเนี้ยก็คือเราก็จะทำทุกอย่างให้มันออกมาดี เขาก็ดูให้เราได้ดีเนาะ
จากเด็กที่ไม่มีอะไรเลยอะค่ะเขาก็ทำให้หนูมีทุกอย่างอะค่ะเช่น ก็แบบ เมื่อก่อนมาจากเด็กล้างจานนะคะเขาก็สอนทุกอย่างให้มี จนทุกวันนี้ก็ได้เป็นทุกอย่างเลยอะค่ะก็ลูกก็อยู่สบายขึ้นนะคะก็มีทุกอย่างโดยที่ว่าไม่ต้องไปขอใครเขาไม่น้อยหน้าใครเขาอะค่ะ
จากที่ปกติจะไม่ค่อยได้อะไรกับคนอื่นพอพี่อ้อเขาสอนเขาบอกว่าพี่รักนะอะไรแบบเนี้ยเราก็เฮ้ยเขาก็รักเราเราก็รักเขาพอมาอยู่ร้านเนี้ยหนูก็มีเงินเก็บแล้วก็ได้รถได้อะไรได้ทุกอย่างที่อยากได้ ก็ขอบคุณพี่อ้อ ที่ทำให้พวกหนูมีวันนี้
พี่ป๋อไม่เคยเห็นเวลามุมนี้ของพนักงานที่ร้านเลยใช่ไหม
คือคนนี้เขาจะขลุกที่สุด
พี่ป๋อคะ
ภูมิใจเนาะน้องๆลืมตาอ้าปากได้
ดีจังเลยอ่ะ
คนนี้ต้องยกให้คนนี้เขา
แต่ว่าจริงๆทุกอย่างแรงบันดาลใจทุกอย่างมาจากป๋อณัฐวุฒิทั้งนั้นเลยคือถ้าเกิดเราทำดีแบบเป็นร้อยเป็นพันคนอ่ะไม่มีอะไรไม่มีใครพูดอะไรแต่ถ้าเกิดผิดพลาดนิดเดียวจะขึ้นอินสตาแกรมพี่ป๋อคือเราจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาไม่เสียชื่อเสียงทำทุกอย่างให้ดีที่สุดสอนลูกว่ากาแฟทุกแก้วที่ลูกชงอย่าคิดว่ามันจะได้กำไรแค่ไหน แค่คิดว่ามันจะต้องเป็นแก้วที่อร่อยที่สุดให้กับคนทานแล้วเขาจะกลับมาเอง
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆร้านเลยนะครับที่กำลังจะอาจจะท้อถอยหรืออะไรก็ตามแต่สู้ครับถ้าเราไม่สู้มันก็อยู่เท่าเดิมเพราะฉะนั้นต้องสู้ครับผม
นี่ เขาบอกรสชาติเขาบอกรสชาติเดี๋ยวหาว่ายังไม่ได้บอกรสชาติอันนี้อร่อยมาก วันนี้ขอบคุณพี่อ้อขอบคุณพี่ป๋อและขอบคุณเด็กเสิร์ฟจากร้านกล่องชา24ใส่แว่นอยู่ทางนู้น ขอบคุณคุณแม่นะคะขอบคุณกล่องชา24ค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมแวะไปนะ
วันนี้พี่ป๋อใจดีเอาสูตรอาหารมาฝากเรานะคะทางเราก็มีซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์มอบให้1ลังค่ะ
ให้พี่อ้อให้พี่อ้อพี่อ้อเป็นคนปรุง
เอาไปใช้
สนับสนุนช่วงมือใหม่หัดขายโดยซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
ช่วงหน้าค่ะเราไปเมืองกาญจน์กันบ้างดีกว่าไปกินแยมหยวกช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
แต่ก่อนเราจะไปพักนะคะเราไปดูบริการจากกระทรวงแรงงานที่จัดขึ้นเพื่อให้เราได้เรียนรู้ทักษะและพัฒนาฝีมือตนเองเพิ่มขึ้นนะคะพร้อมกับเข้าสู่ยุคแรงงานไทย 4.0 เป็นโอกาสดีๆแบบนี้นะคะไม่อยากให้พลาดรายละเอียดเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ไปฝึกอบรมเพื่อยกระดับฝีมือแรงงานเป็นไงบ้างนายทศ
ดีครับได้ความรู้และทักษะใหม่ๆเยอะเลยครับเฮียเนี่ยแถมยังมีแอปพลิเคชันสารพัดให้ผมได้หางานเสริมเพิ่มรายได้ด้วยนะครับเฮีย
ดีแล้วดีแล้วจะได้มีความรู้ความสามารถติดตัวอนาคตไปจะได้ไม่ลำบาก
ครับ
สองคนทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็คุยเรื่องที่นายทศไปฝึกอบรมอ่ะป้า
ต่อป้าว่าใบปลิวโฆษณาของเรา เคยแล้วนะ ยุคนี้มันต้อง modern modern นะ
modern modern ครับ
นั่นแหละ modern
ถ้าเถ้าแก่อยากได้ใบปลิวใหม่ให้เพื่อนผมออกแบบได้นะครับเฮีย
เพื่อนที่ไปเจอตอนที่ฝึกอบรมใช่ไหม
ใช่ครับเฮียที่นั่นเขาจัดให้มีการฝึกอบรมด้านคอมพิวเตอร์กราฟิกสำหรับผู้พิการด้วยนะครับแต่ละคนเก่งๆทั้งนั้นเลยครับ
ดีดีฝึกทักษะอาชีพเพิ่มให้เขาแบบนี้เขาจะได้มีความรู้ติดตัวมีอาชีพอิสระเลี้ยงตัวเองได้
แล้วเตยอ่ะไม่ไปฝึกอบรมกับเขาบ้างล่ะจะได้มีรายได้เสริม
แล้วหนูจะฝึกอะไรดีล่ะคะ
งานฝีมือไงเย็บปักถักร้อยไหมล่ะฝึกจนเก่งแล้วจะได้เอางานไปทำที่บ้านได้เลย
จริงๆเขามีหลายหลักสูตรให้เลือกเรียนนะลองไปขอคำแนะนำจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานดูสิ
โอ้ยจริงๆเลยงั้นเราไปกันเลยไหมพี่ทศ
ฮะ ตอนนี้เลิกงานแล้วเหรอ
อุ๊ย ลืมไปเลย
ไม่ต้องรีบร้อนลองเข้าไปดูหลักสูตรการฝึกอบรมแรงงานในเว็บไซต์หรือติดตามความเคลื่อนไหวในแฟนเพจของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก่อนก็ได้นะเตย
ค่ะค่ะเดี๋ยวหนูรีบเข้าไปดูเลย
ไปเปิดดูเลยมันเยี่ยมจริง
แรงงานไทย 4.0
ตลาดสดพระรามสี่